สวัสดีค่ะ นางบัวหวันสาครขันนะคะ อยู่ จังหวัดหนองบัวลำภูอำเภอโนนสังค่ะ เป็นเกษตรผสมผสาน ซึ่งเดิมทีก็ ทำสวนอยู่ทางภาคใต้นะคะ ก็คือมีสวนกาแฟ สวนปาล์มน้ำมันนะคะ มีโอกาสได้ขึ้นมาทำเกษตรที่บ้าน เพื่อดูแลพ่อกับแม่ที่บ้านที่ไม่ค่อยสบายนะคะ มาเป็นเพื่อนทีนี้ ก็เลย จะทำเกษตร อะไรที่มันเข้ากับพื้นที่ของเราก็เลยทำปศุสัตว์ค่ะ จากวัวก็ มาเลี้ยงแพะแกะ ทีนี้เราก็ อยากจะทำเป็นเกษตรอินทรีย์ ซึ่งเรามีมูลสัตว์ต่างๆ ของเราเยอะอยู่แล้วนะคะ เราก็เลย ใช้มูลแกะมาทำเป็นปุ๋ย และอีกอย่างหนึ่งในชุมชนของเรา ทำการประมงมีการแปรรูปปลานะคะ มูลสัตว์ให้มูลขี้ปลาก็จะเยอะนะคะขี้ปลาเศษปลาเยอะ เราก็เลยนำมา ทำเป็นน้ำหมัก ซึ่งชุมชนเราได้เอาน้ำหมักมาให้เรา เพราะว่าเอาเศษปลามาให้เราทำน้ำหมัก เพราะว่า ไม่มีที่จัดเก็บไม่มีที่ทิ้งนะคะของชุมชน เพราะว่าชุมชนของเราเน่ะทำกันเยอะ หาที่จัดเก็บยากนะคะ ที่ทิ้งไม่มี เราก็เกิดคิดว่าเราต้องการทำน้ำหมักพอดี เราก็เลยว่าทำน้ำหมักเพื่อใช้ในการเกษตรของเราทีแรกก็ใช้เอง พอเรามีกลุ่มเพื่อนแล้วก็แนะนำกลุ่มเพื่อน ก็เลย ทำให้เราได้ทำน้ำหมักได้เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ชุมชนเราก็ได้มีที่ นำเศษปลา มาทิ้งนะคะ เพื่อลดมลพิษนะคะ และตอนนี้เราก็มีการเลี้ยงหนอนโปรตีนเพิ่ม เพราะว่า ต้องการ หาสิ่งที่มาช่วยกำจัดเศษปลาให้เยอะขึ้นนะคะ ก็เลยเลี้ยงหนอนโปรตีนเพื่อลด เพื่อนำหนอนเนี่ย มาเลี้ยง เป็ดเนื้อของเรานะคะ เพื่อว่า เป็นการลดต้นทุนนะคะเป็นการลดต้นทุนในค่าอาหารสัตว์ แล้วก็เป็นการ ลด มลพิษมลภาวะทางกลิ่นให้กับชุมชนด้วยค่ะ